นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 834 ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพเปิดมาที่ในฟากฝั่งของลานสงครามเทวาลัยนะครับ พวกเขาที่ได้ส่งคนไปสำรวจยังรอยแยกของเทือกเขาวังวนเวหา ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นพอจะทราบว่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนั้นออกมาจากบริเวณตรงนั้น เป็นเหตุและผลนะครับทำให้พวกเขานั้นไม่รอช้าอยากที่จะบุกไปยังสถานที่แห่งนั้น เพื่อตามหาหัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนั่นเอง พวกเขาต่างก็หารือกัน บัดนี้นั้นผู้อาวุโสคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้น พวกเราต้องรีบไปให้เร็วที่สุด ข้าขอเสนอให้ส่งกองกำลังของพวกเราไปในทันที พวกเราจะต้องล่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดตัวนั้น เจียนติงจงพูดอย่างไม่พอใจ พวกเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ จะต้องมีผู้ฝึกยุทธอีกมากแน่ที่จับตาดูอยู่ พวกเราจะส่งยอดฝีมือจากลานสงครามเทวาลัยไปไม่ได้ ชาวดินแดนดอกบัวทองคำผู้ชั่วร้ายนั่นจะต้องบุกพวกเรามา เมื่อชาวดินแดนดอกบัวทองคำผู้ชั่วร้ายนั่นอาจจะบุกมาโจมตีเรา เมื่อไรก็เป็นได้ พวกเราควรจะระวังหลังไว้ดีกว่า มีใครอีกคนนะครับออกความเห็น ยู่เฉินซูที่ได้ฟังแบบนั้นยังคงนิ่งเฉย เขาใช้ความคิดกับตัวเองอยู่ การโต้วาทีในครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อไป ทุกคนต่างก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง มันไม่มีวี่แววเลยว่าจะตกลงกันได้ ทุกคนได้แต่เหลือบมองไปที่ยู่เฉินซูนะครับ ผู้เป็นประมุขในขณะที่รอคำตัดสินใจจากตัวของเขานั่นเอง และแล้วยู่เฉินซูก็พูดขึ้น พวกเราไม่ควรทำอะไรผลีผลาม ส่งคนไปที่หุบเขาวังวนเวหาเพื่อตรวจสอบทุกอย่างให้แน่ใจกว่านี้ เป็นไปได้เหมือนกันว่านั่นจะเป็นกลอุบายหลอกล่อให้พวกเราออกจากลานสงครามเทวาลัย แม้จะเวลาผ่านไป มันก็ยังไม่สายเกินไปที่จะล่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดอยู่ดี ผู้อาวุโสต่างก็พยักหน้าทุกคนรู้ดีว่าคำพูดของยู่เฉินซูมีเหตุผล ด้วยวิธีนี้นะครับ พวกเขาจะรับประกันความปลอดภัยของลานสงครามเทวาลัยได้ด้วย การที่จะจัดการกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดได้นั้นจะต้องใช้ขุมกำลังหลักอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นนะครับ นี่เป็นการตัดสินใจของผู้เป็นประมุข และถ้าหากผู้เป็นประมุขของพวกเขาเคลื่อนไหวอะไรหลายๆอย่างก็จะง่ายขึ้น แต่ตอนนี้ลานสงครามเทวาลัยกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาหลายอย่างนะครับ เขานั้นต้องเผชิญหน้ากับปัญหาครั้งใหญ่ นับตั้งแต่จับตัวซิกงเปยเซินมานะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงที่วิหารทั้งเก้าและหุบเขาเมฆานั้นจะบุกโจมตีที่นี่ได้ทุกเมื่อ แล้วฝ่าบาทกับหวังซื่อกงจะกลับมาเมื่อไหร่กัน ยู่เฉินซูถามต่อ คนของหวังซื่อจงกลับมาแล้ว พวกเขากำลังพาฝ่าบาทเที่ยวชม คนของหวังซื่อจงตอบกลับมาแล้ว พวกเขานั้นตอนนี้กำลังพาฝ่าบาทเที่ยวชมดินแดนอย่างเพลิดเพลินอยู่ อีกไม่กี่วันฝ่าบาทและทุกคนจะเดินทางกลับวังหลวงเอง ยู่เฉินซูขมวดคิ้ว หืม จับตาดูให้ดี หวังซื่อจงเป็นพวกระมัดระวังตัว ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะยอมตามใจจักรพรรดิหนุ่มออกท่องเที่ยวแบบนี้นะ ครับท่านประมุข เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ ตรวจสอบเรื่องที่หารือในวันนี้ และก็ยืนยันให้ได้ว่า จะต้องไม่มีใครทำข่าวในวันนี้รั่วไหลออกไป หลังจากพูดจบนะครับ เขาก็เดินออกจากที่นี่ไป เจียนติงจงและผู้อาวุโสชิวนะครับ ได้เดินตามผู้เป็นประมุขออกจากห้องโถงไป ภาพตัดมาที่หุบเขาเมฆาอีกครั้ง ในที่สุดลู่โจและคนอื่นก็กลับมาถึง ท่านอาจารย์หยวนเอ๋อและหอยสังรีบวิ่งมาต้อนรับ ลู่โจมองไปที่หยวนเอ๋อและหอยสังเขาสัมผัสได้ถึงออร่าที่เปลี่ยนแปลงไป ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะเก่งขึ้นอีกแล้วสินะหยวนเอ๋อที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็หัวเราะคิกคัก เขาตอบนางตอบไปพร้อมกับรอยยิ้ม ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เลยแหละ เป็นเพราะท่านตอนนี้ข้าได้กลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8 กีบแล้ว ส่วนศิษย์น้องหอยสังเองก็ใกล้ไปถึงจุดสูงสุดของพลังอวตารดอกบัว3 กีบแล้วเช่นกัน บนหุบเขาเมฆานะครับ เหล่าผู้ฝึกยุทธอัจฉริยะมากมายอาศัยอยู่ แต่พรสวรรค์ที่พวกเขาเหล่านั้นมียังห่างไกลกับสาวน้อยทั้งสองคนลิบลับ ลู่โจพยักหน้าอย่างพึงพอใจ นี่เป็นผลจากความสามารถของการ์ดตัวอย่างที่ดีเป็นผลจากความสามารถของการ์ดตัวอย่างดีเด่นแน่ ในการต่อสู้ระหว่างเขากับยงนั้นเข้มข้นจนเกินไปนะครับ เพราะแบบนั้นลู่โจจึงไม่ได้ทันสังเกตในส่วนของยวนเอ๋อที่ปลิกีบดอกบัวใหม่ขึ้นมาได้ ในตอนนั้นเองเม่งช้างตงได้พาลียุนเจิงมา เสียชางชิว วูวูและจีเฟิงชิงก็ตามมาที่หลัง หลังจากนั้นไม่นานผู้อาวุโสทั้งหลายของหุบเขาเมฆาก็มาถึงที่นี่เช่นเดียวกัน ผู้อาวุโสลู่ การต่อสู้ของท่านน่าทึ่ง ข้าไม่มีวันลืมภาพที่ท่านเอาชนะสัตว์ร้ายผังก่อเกิดได้ ใช่ ขอแสดงความยินดีกับหัวใจแห่งชีวิตผังก่อเกิดด้วย ผู้อาวุโสลู่ มันก็แค่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดเท่านั้น มันไม่ได้มีความหมายอะไร ลู่โจพูดอย่างเฉยเมย นี่ มีการขิงแบบเท่ๆไปหนึ่งดอก ในขณะนั้นเองเม่งช้างตงก็พูดต่อ ผู้อาวุโสลู่ข้ามีเรื่องจะพูดกับท่าน ว่ามา ดูเหมือนว่าสัตว์ร้ายอย่างยงนั้นจะมีที่มาอันแปลกประหลาด ข้าได้สังเกตภูมิประเทศโดยรอบแล้ว แต่ข้าไม่รู้เลยว่ามันมาจากไหน แต่หลังจากที่ข้าได้ย้อนรอยเส้นทางการบินไป ข้าก็พบอะไรบางอย่างเข้า เม่งช้างตงรายงาน หืม เจ้าพบอะไรล่ะ ข้าสงสัยว่ามันจะเดินทางมาจากเทือกเขาวังวนเมหา เม่งช้างตงรีบตอบทุกคนนะครับ ต่างตกใจกับสิ่งที่เม่งช้างตงพูด ยู่เฉิงไห่ได้ฟังก็ได้ถามต่อท่านกำลังจะบอกว่าที่นั่นมีสัตว์ร้ายผังก่อเกิดอยู่อีกอย่างนั้นสินะ ถูกต้องแล้ว เมงช้างตงกล่าวเมงช้างตงพูดต่ออย่างมั่นใจเมื่อ 2,000 ปีก่อนในตอนนั้นมียอดฝีมือที่ได้ริเริ่มผังก่อเกิดขึ้นมาได้ในช่วงเวลานั้นการจะเริ่มผังก่อเกิดไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกับในทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไรถึงได้เป็นแบบนั้นแต่ชาวลานสงครามเทวาลัยได้โทษทุกอย่างให้ไปที่เป็นให้โทษทุกอย่างไปที่โซ่ตวนแห่งสวรรค์โซ่ตวนพันธนาการแห่งสวรรค์ และพอแบบนั้นพวกเขาจึงเริ่มศึกษาเกี่ยวเรื่องกับพันธนาการที่ว่ามายาวนานถึง 2,000 ปีแต่พวกเขาก็มิพบอะไรพวกเขาคว้าน้ำเหลวไม่ได้คิดกลับไปสนใจสัตว์ร้ายพังพวกเขาคว้าน้ำเหลวได้คิดหันกลับไปพวกเขาที่คว้าน้ำเหลวได้คิดกลับไปสนใจสัตว์ร้ายผังก่อเกิดแทน ทุกสำนักและเหล่าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายต่างก็ใฝ่ฝันตามหาสัตว์ร้ายที่ว่านั้น เพราะการใช้หัวใจผังก่อเกิดนั้นเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วที่จะทำให้ผู้มีพลังอวตารดอกบัว10 กีบสามารถริเริ่มผังก่อเกิดของตัวเองได้ทว่าน่าเสียดายตลอดระยะเวลาหลายปีไม่มีใครพบสัตว์ร้ายที่มีข้อกำหนดตรงกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดเลยข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมยงถึงได้ตัดสินใจปรากฏตัวที่นี่ในวันนี้แต่เมื่อทุกอย่างได้เกิดขึ้นไปแล้วข้าเชื่อว่ามันต้องมีเหตุและผลอยู่แน่ด้วยร่างกายอันใหญ่ยักษ์ของมันจึงทำให้การปรากฏตัวของมันเต็มไปด้วยร่องรอยและมีเพียงสถานที่เดียวที่มันจะอาศัยอยู่ได้มีเพียงแค่เทือกเขาวังวนเมหาก็เท่านั้น ข้าแน่ใจเลยว่าหลังจากวันนี้สำนักใหญ่ๆทั้งหลายในใต้ล่าจะคงสำนักใหญ่ๆในใต้ล่าทั้งหลายต่างก็มุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อค้นหาสัตว์ร้ายผังก่อเกิดตัวอื่นเป็นแน่หลังจากหยุดพูดสักครู่เขาพูดต่อปัววุโสลู่ด้วยพลังวรยุทธ์ที่ท่านมีข้าคิดว่าท่านควรจะเดินทางไปยังเทือกเขาวังวนเวหาในทันทีข้าเชื่อว่าจะไม่มีใครกล้าต่อสู้เพื่อแย่งชิงหัวใจ ผังก่อเกิด เมื่อท่านอยู่ที่นั่น แม่ฉลาดนะครับเมงสางตงเนี่ยเป็นไม้เด็ดในดินแดนดอกบัว แดงจริงๆสีหน้าของลู่โจเรียบเฉยในใจของเขาไม่ได้มั่นใจถึงขนาดนั้นนะครับเขาไม่แน่ใจว่าตัวเขานั้นถ้าหากต้องรับมือกับผู้ที่ มีพลังแข็งแกร่งนะครับรวมไปถึงยู่เฉินซูเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรเก็บซ่อนอยู่อีกลู่โจจะปลีผามไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าลู่โจไม่ได้มั่นใจถึงขนาดนั้นนะครับอีกอย่างในตอนนี้เขาใช้พลังวิเศษไปจนหมดแล้วเจ้าคิดว่ายู่เฉินซูจะไปที่นั่นด้วยหรือเปล่า มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นแบบนั้น ลานสงครามเทวาลัยได้ศึกษาผังก่อเกิดมาหลายปี พวกเขาพยายามตามหาสัตว์ร้ายผังก่อเกิดมาโดยตลอด พวกเขาคงส่งคนไปตามหาที่ส่วนลึกทั้งหลาย รวมไปถึงมหาสมุทรที่ไร้ซึ่งสิ้นสุดมาแล้ว ทุกปีจะมีผู้ฝึกยุทธกว่าร้อยคนต้องเสียชีวิตเพราะสาเหตุนี้ ไม่มีเหตุผลเลยที่ยู่เฉินซูจะปล่อยโอกาสทองให้หลุดมือไป เม่งฉางตงหันไปมองยังทิศทางของเทือกเขาวังวนเวหาก่อนที่จะพูดต่อ แต่ด้วยพลังความแข็งแกร่งที่ผู้อาวุโสลู่มี การที่ท่านจะเอาชนะยู่เฉินซูที่เทือกเขาวังวนเวหา มันแน่นอน การที่ท่านเอาชนะยู่เฉินซูที่เทือกเขาวังวนเวหาได้ผู้อาวุโสลู่จะต้องสร้างชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือให้กับทุกคนในใต้หล้านี้แน่นอน ลู่โจไม่คิดว่าไพ่ตายที่ตัวเขาเก็บซ่อนไว้จะมีมากพอนะครับ เมื่อได้เผชิญหน้ากับเย่เจินในอดีต ความมั่นใจที่เขามีก็เริ่มลดน้อยถอยลง อย่าลืมนะครับ เย่เจินที่เป็นแค่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบด้วยร่างอวตารอสูรเก้าเศียรและเทคนิคเขตแดนอื่นๆนั้น ก็ทำให้ลู่โจนั้นตกอยู่ในภาวะยากลำบากมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเอาชนะมาได้นะครับ แต่จนถึงตอนนั้นและจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ลู่โจยังไม่ได้ต่อสู้กับ ยู่เฉินซูเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับลู่โจคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและรับมือยากที่สุดตั้งแต่เขาอวตารมาโลกนี้นั่นก็คือเย่เจิน ยู่เฉินซูแน่นอนครับคงไม่ได้มีพลังด้อยไปกว่าเย่เจินถ้าหากลู่โจไม่มีพลังวิเศษอยู่เขาก็คงมีพลังทัดเทียมกับยู่เฉินซูแต่ยู่เฉินซูยังคงเป็นหัวหน้าของหน่วยวิจัยลานสงครามเทวาลัยมาก่อน ไม่แปลกเลยที่เขาจะมีหนทางอะไรในการรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้แต่ถึงแบบนั้นลู่โจก็ไม่ได้เกรงกลัวยู่เฉินซูนะครับเขาเพียงแค่ต้องการทำให้ตัวเองสมบูรณ์พร้อมที่สุดพร้อมที่จะโค่นยู่เฉินซูถ้าหากใช้การระเบิดจุดสุดยอดที่นั่นล่ะ ในตอนนั้นเนี่ยชิงหยุนก็พูดขึ้นในขณะที่ลู่โจคิดในใจผู้พิทักษ์เม่งพูดถูกแล้วผู้อาวุโสลู่เวลาไม่เคยคอยใครข้าจะเดินทางไปกับท่านเองข้าเองก็ยินดีจะติดตามท่านอาจารย์ไปด้วยเช่นกันยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไห่พูดอย่างพร้อมเพรียง เพื่อสิ่งสำคัญอย่างปังกอเกิดมันนะครับมันจะต้องมีเหตุการณ์ใหญ่โตตามมาแน่เป็นไปได้สูงที่ทุกคนและใครหลายคนจะไปต่อสู้แลกชีวิตเพื่อครอบครองหัวใจปังกอเกิดณที่แห่งนั้น เอาละสิครับสงครามใหญ่ที่เทือกเขาวังวนเวหากำลังใกล้จะปะทุขึ้นแล้ว ลู่โจลูบเขาในขณะที่คุณคิดถึงเรื่องนี้ท้ายสุดแล้วเขาก็ตัดสินใจได้ ตอนนี้เรายังไม่ต้องรีบร้อนอะไรหลังจากนั้นลู่โจก็เหลือบมองไปที่รูบนที่พักของตัวเองเนี่ยชิงหยุนที่เห็นเข้าใจทันทีข้าจะรีบส่งคนไปซ่อมแซมได้โปรดตามข้ามาที่ห้องโถงด้านล่างก่อนเถอะผู้อาวุโสลู่ ลู่โจพยักหน้ายังไงเรื่องผังก่อเกิดก็สำคัญกับเรา พวกเราจะชะล่าใจไม่ได้ ยงถูกฆ่าตายแล้วก็จริงแต่ถ้าหากข้าออกจากหุบเขาเมคาไปยู่เฉินซูเองก็อาจจะตลบหลังโจมตีที่นี่เมื่อไรก็ได้เมื่อถึงตอนนั้นพวกเจ้าจะปกป้องหุบเขาเมคาได้ยังไงล่ะ เนี่ยชิงหยุนพูดไม่ออกอันที่จริงเขาก็ไม่ได้มีความสามารถมากพอที่จะยืนหยัดต่อสู้กับลานสงครามเทวาลัยได้ ในอดีตลานสงครามเทวาลัยไม่ได้สนใจกำจัดหุบเขาเมคาเท่าไหร่นักแต่ในตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างนั้นได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อมีหัวใจของพังก่อเกิดอยู่ในสมการของการทำสงครามนี้ด้วยลู่โจนะครับเดินเข้าไปที่ห้องโถงด้านข้างทุกคนก็เริ่มแลกเปลี่ยนพูดคุยความคิดเห็นกันเสี่ยชางชิวถอนหายใจก่อนที่จะเป็นคนแรกข้าคิดว่าความกังวลของผู้อาวุโสลู่มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันยู่เฉินซูไม่ใช่คนที่ทำอะไรหุนหันพลันแล่นในตอนนี้ผู้อาวุโสซิกงถูกจับไปแล้วพวกเราควรจะระวังพวกเขาให้มากกว่านี้ต้องมีคนของลานสงครามเทวาลัยจับตาดูหุบเขาเมคาอยู่แน่นอกจากนี้ในราชวังยังเต็มไปด้วยยอดฝีมือข้าขอเสนออีกทางเลือกหนึ่งให้ผู้อาวุโสลู่ไปที่เทือกเขาวังวนเวหาเพียงลำพังส่วนพวกเราที่เหลือทั้งหมดก็จะอยู่ที่นี่อยู่เพื่อปกป้องหุบเขาเมคาแทน หลังจากซิกงเปยเซินนะครับถูกจับสาวกของหุบเขาเมคาก็ระมัดระวังตัวมากขึ้น พวกเขาระวังจนไม่คิดจะออกจากหุบเขาไป ลู่โจเข้าไปในห้องโถงก็กำลังครุ่นคิดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันปัจจุบันนอกเหนือไปจากยู่เฉินซูนะครับแล้วก็รวมไปถึงเซียวโหเชิงแล้วก็ยังมีเจียนเจิงแห่งวิหารคุมดาบทั้งพันนำซ้ำยังมียอดฝีมือที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในราชวังอีกนะครับลู่โจไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องของผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบอีกแล้วปัญหาเดียวของลู่โจในเวลานี้ณตอนนี้ก็คือไอ้ไม่กี่คนนะครับไม่กี่ชื่อที่ว่าไปนั่นก็คือเราผู้ที่มีพลังอวตาร10กลีบ ยู่เฉินซูเซียวโหเฉิงเจียนเจิงแห่งวิหารคมดาบทั้งปั่นและยอดฝีมืออีก จำนวนหนึ่งนะครับที่ซ่อนตัวอยู่ในราชวัง ก็ตอนนี้น่าจะมีไม่ถึง10คนแล้วนะครับที่เป็นปัญหากับลู่โจในดินแดนดอกบัวแดงแห่งนี้ ลู่โจมั่นใจว่าตัวเขาจะสามารถจัดการกับยู่เฉินซูด้วยตัวคนเดียวได้แต่การต่อสู้นั้นไม่มีอะไร 100% มันไม่มีอะไรที่เรียบง่ายแบบนั้นถ้าหากมียอดฝีมือคนอื่นที่แข็งแกร่งทัดเทียมกันปรากฏตัวขึ้นอีกเมื่อถึงตอนนั้นลู่โจต้องเข้าตาจนเขาไม่ต้องการให้สถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเย่เจินนั้นซ้ำรอยลู่โจนะครับ ยังคงยอมรับในฝีมือของเย่เจินนะครับลู่โจบอกว่าตัวเองนั้นอยู่ในสภาวะเข้า เข้าตาจนตอนที่สู้กับเย่เจินเย่เจินนะครับเสียดายที่ตายเร็วไป นิดนึงก็ไม่รู้ว่าในอนาคตนะครับอาจจะใช้ดราก้อนบอลชุบชีวิตขึ้นมาได้หรือเปล่า หลังจากนั้นนะครับชั่วครู่หนึ่งลู่โจก็นำหัวใจของจงออกมาในขณะที่เหลือบมองเขาได้แต่ใช้ความคิดอยู่ภายในใจ ของสิ่งนี้จะช่วยทำให้ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว10กลีบเริ่มต้นพังก่อเกิดได้จริงๆอย่างนั้นสินะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้ตอนหน้ากับตอนที่835โคตรเดือดเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้แข็งแกร่งแม้แต่สุดยอดนักสู้สัง เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้แข็งแกร่งแม้แต่สุดยอดนักสู้ทั้ง10ก็ยังไร้ความหมาย สงครามใกล้ปะทุเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าได้ยินได้กลิ่น ความมันที่กำลังจะ เกิดขึ้นในส่วนของเทือกเขาวังวนเวหาแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นลานสงครามเทวาลัยวิหารคุมดาบทั้งปั่นรวมไปถึงสำนักใหญ่ๆอื่นๆนะครับจะต้องส่งยอดฝีมือส่งเจ้าสำนักส่งสุดยอดผู้มีพลังอวตาร9กีบหรือ10กีบนะครับไปยังที่แห่งนั้นเพื่อหาหัวใจแห่งชีวิตหาหัวใจของสัตว์ร้ายระดับผังก่อเกิดอย่างมิต้องสงสัยแล้วลู่โจของเรานะครับถ้าหาก1-1กับยู่เฉินซูก็คงจะไม่มีอะไร พลิกโผแต่ก็ไม่รู้นะครับอย่างที่ลู่โจบอกเนาะการต่อสู้ไม่มีอะไรที่ จะ 100% ได้โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันในตอนหน้าสวัสดี